เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกขวบหนึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลแม่ดูแลลูก น้อยใจตัวเองนะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราอาภัพจังพ่อก็ไม่มีถูกสามีทิ้งอีกทำไมมันแย่จังเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วลำบากเหลือเกิน ชีวิตมันไม่ปลอดภัยอะในครอบครัวไม่มีเงินเก็บทานยาฆ่าตัวตาย เป็นคนราชบุรีอยู่อำเภอดำเนินสะดวกพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่ปัน8 ขวบมีแม่แค่คนเดียวดูแลปันมาแม่เป็นคนรับใช้ซึ่งมีรายได้น้อยมากปันเรียนโรงเรียนวัดตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองขาดไม่มีเหมือนกับคนอื่นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีพ่อมีแม่เวลาเรียนเราก็ไม่ได้มีหนังสือเรียนไม่ได้มีเสื้อผ้าเรียนขอจากรุ่นพี่จากญาติเราก็อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่น ฝันเลยอะอยากเป็นคุณครูแต่แม่ไม่สามารถที่จะส่งให้จบปริญญาตรีได้จบแค่ปวสค่ะภาษาอังกฤษไม่ได้ประสบการณ์ไม่มีซึ่งมันมีอาชีพเดียวเลยที่เราทำได้นะตอนนั้นก็คือเซลล์ขายบัตรเครดิต ทุกๆวันของปันนะคะปันจะออกไปหาลูกค้าไปตามแต่ละจังหวัดซึ่งเวลาเราเจอสำนักงานไหนโรงเรียนโรงพยาบาลเราก็จะเข้าขายบัตรเครดิตค่ำไหนเราก็จะนอนนั่นต้องประหยัดที่สุดห้องนอนหนึ่งโรงแรมหนึ่งอะค่ะเบียดกัน4 คน 5 คนเพื่อจะได้หารค่าโรงแรมกันถูกๆมีสามีตั้งแต่อายุ 20 เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกขวบหนึ่งปันอะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลแม่ดูแลลูก ลำบากค่ะเครียดค่ะน้อยใจตัวเองนะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราอาภัพจังพ่อก็ไม่มีถูกสามีทิ้งอีกทำไมมันแย่จังเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วลำบากเหลือเกิน ทานยาฆ่าตัวตาย แต่โชคดีค่ะญาติพาไปล้างท้องได้ทันแล้วตื่นมาก็เห็นหน้าแม่เราทำอะไรลงไปทำไมเราถึงคิดสั้นที่เราจะทิ้งอีก2ชีวิตเป็น2ชีวิตที่เรารักที่สุดในชีวิตวันนั้นก็เลยบอกกับตัวเองค่ะว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วจะต้องมีลมหายใจอยู่ต่อเพื่อทำให้2ชีวิตนี้มีชีวิตที่ดีที่สุด เราเลือกเกิดไม่ได้อะแต่สิ่งที่เราต้องทำในทุกๆวันเนี่ยมันคือรายได้หาเพื่อเลี้ยงครอบครัวขายบัตรเครดิตคือขายมา10 กว่าปีแล้วอะค่ะมันไม่ได้เข้าใกล้อะค่ะคำว่ารวยหรือคำว่าสำเร็จเลยมันต้องใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนไปในทุกๆวันชีวิตมันไม่ปลอดภัยอะแม่เราต้องแก่ขึ้นทุกวันลูกเราก็โตขึ้นทุกวันซึ่งตอนนั้นในครอบครัวไม่มีเงินเก็บเลยถ้าวันนี้อยากได้รายได้เพิ่มก็ต้องทำอะไรเพิ่ม ได้นั่งเล่น Facebook อะค่ะ ก็มี ad โฆษณาเด้งเข้ามา เราก็เผลอไปกดแล้วก็ไปซื้อของออนไลน์ เราก็เลยคิดอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราขายก็คงต้องมีคนแบบเราอะค่ะ เข้ามากดแล้วก็มาเป็นลูกค้าเรา วันนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาใน The Icon เนี่ยคือเราเห็นในเรื่องของความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์ เริ่มเปิดใจ เริ่มเข้ามาเรียนรู้ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งหมดที่คนอื่นบอกไม่ได้ แต่เราบอกว่าเราทำได้ เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำแต่วันแรกอะที่หลายๆ คนจะบอกว่ายาก เพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้มีความรู้เรายังไม่มีความเข้าใจ เราก็เลยรู้สึกยาก แต่พอเราเข้ามาเรียนอะค่ะ จะรู้เลยว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะค่ะ ทุกคนซื้อของออนไลน์ เปลี่ยนวิธีการตามโลก ปรับตัว แล้วเรียนรู้กับมัน แล้วทำให้มันเกิดเป็นมูลค่ากับเราเท่านั้นเอง
ความตั้งใจของที่นี่คืออะไรครับ
เป็นโรงเรียนสอนในเรื่องของการขายของออนไลน์ครบวงจร เราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นเลย วิธีในการทำเริ่มต้นแบบไหน จะสอนตั้งแต่วิธีการเล่น Facebook จับมือทำในทุกๆขั้นตอน ลงภาพสินค้า เราต้องลงยังไงให้น่าสนใจ ห้องนี้เราจะเอาไว้สำหรับไลฟ์ห้องนี้จะเป็นยิง ad ซึ่งเราจะสอนแบบเจาะลึก จะอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยสามารถมาเริ่มต้นในการสร้างความรู้ในเรื่องของออนไลน์ เพื่อเอาไปต่อยอด ห้องนี้ค่ะเราเอาไว้สำหรับนะคะการสอนตัดต่อวิดีโอตัดต่อในเรื่องของภาพนิ่ง ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลัก ถ้าภาพเราสวยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อในร้านของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากได้ความรู้แล้วยังได้เพื่อนได้ connection ได้มิตรภาพดีๆอะค่ะ ตอนนี้ปันมีลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้10,000 กว่าคนแล้วค่ะ สอนมาทั้งหมด 39 รุ่นแล้ว เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ แล้วพอวันที่เราสำเร็จแล้วอะเราสามารถส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับทุกๆ คนที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ยรู้สึกภูมิใจค่ะคุณก้อง มันเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ซึ่งเราขายของผ่านออนไลน์ ขายในหมวดของสุขภาพและความงามค่ะ ปัจจุบันค่ะ ยอดขายทั้งหมด 338 ล้านค่ะ
338 ล้านภายในเวลากี่ปีครับ
2 ปีกว่าๆค่ะ ภูมิใจมันไม่ได้มีความสุขแค่ตัวเรา แต่คนที่เรารักเขามีความสุขแม่ก็นั่งอยู่บ้าน สวยๆ มีความสุขอยู่ที่บ้าน ส่งลูกเรียนจบ high school ที่อเมริกา ลูกก็มีอนาคต ตอนนี้ปันอยากส่งต่อในความรู้กับความสำเร็จให้กับทุกๆ คน ก็เลยเปิดเป็นคอร์ส 5 วัน 5 คอร์สออนไลน์มืออาชีพ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์การปรับโปรไฟล์ Facebook เป็นหน้าร้านราคาแพง การตัดแต่งภาพ ตัดแต่งวิดีโอ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือการคิดคอนเทนต์เป็นหัวใจสำคัญของออนไลน์เลย จะสอนในเรื่องของการสร้างเพจแบบถูกวิธี การยิง ad โฆษณา ราคา 97 บาท คุ้มค่ามากค่ะ กับ 5 วัน 5 เนื้อหาสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ได้เลยค่ะ การที่เราจะรักตัวเราเองเนี่ยเราต้องขยันให้ถูกที่ไม่ขยันถูกที่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองได้อย่าดูถูกตัวเองเราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้เลือกให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการไม่ได้แต่วันนี้ค่ะถ้าเราเริ่มคิดได้เมื่อไหร่ว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นถ้าคนหนึ่งคนทำได้เราก็เป็นคนเหมือนเขาเช่นกันเราก็ทำได้เช่นกันค่ะ